สวัสดีครับ อยู่กับช่องคุณซับกับเกม Princess Connect redive เกมมือถืออนิเมะสุดน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Japan เราจะมาสุ่มกาชากันกับตัวละครตัวใหม่ที่ชื่อว่ายามาโตะนะครับสาวน้อยผมแดงขี้เมาปาระเบิดทอยลูกเต๋าเอากันให้มันไปเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน
素敵な仲間が増え
หาสักทีวะ เฮ้ยต้องใช้เทคนิคกันหน่อยแล้วของแบบนี้ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า นี่เทคนิคก็คือต้องหลอกไปดูก่อนว่า rate มันออกเท่าไหร่นี่ rate มันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ก็ไม่น่าจะออกยากเท่าไหร่หรอก แต่มันเป็นเทคนิคลับๆน่ะ เอาละไปกันเลย ปึ้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
อย่าลุงสามใบ มามันยังไงมันก็ต้องมาเชื่อสิ เฮ้ยโอ้โห ชายหาดปาราไกเลย ไอ้ย่าตัวอะไรเนี่ยโหรู้เลยตัวอะไร คำใบ้มังกรจิ๋วเนี่ย โฮมาเละว่ายน้ำ
大人のバカンス、君に教えてあげる。
ไปดูอีกสองตัว โอ้ตัวซ้ำ อ่ามายัง เอาวะ เอามาแล้วลูกเต๋ามาแต่ไกลเลยเนี่ยของแท้แน่นอน
欲しいもんは手に入れるのが流儀さ。
อ่ะโอเคได้มาจนได้นะครับสำหรับตัวละคร ยามาโตะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ skill กันเลยดีกว่าว่าตัวละครยามาโตะนี้ มี skill อะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปรับชมกันเลย โอเคครับสำหรับ ยามาโตะนะครับสำหรับสกิลยูเทนเบิร์ดก็คือเป็นการลดพลังป้องกันทางกายภาพของศัตรูทั้งหมด ลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ เมื่อถูกการโจมตีของ critical critical ของศัตรู ก็คือพูดง่ายว่าถ้าศัตรูโจมตีติดคีเนี่ย กับฝ่ายเราอ่ะกับตัวเราเนี่ยเราก็จะตีศัตรูแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม เอช พี ปานกลางเล็กน้อยนะครับ อ่ะสกิลต่อมาสกิลที่สองนะอ่ะสกิลที่หนึ่งนะครับ เป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพระดับปานกลางแก่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าสองครั้งนั่นเอง แล้วก็ลด พลังป้องกันทางกายภาพลงเล็กน้อย และอย่างฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองอีกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยถึงปานกลาง สกิลถัดมาสกิลที่สองนะครับสกิลที่สองนั้นเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพของตนเองอย่างมากนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการ โจมตีทางกายภาพแบบ critical ลงเล็กน้อย แล้วก็ ข้อดีของมันก็คือมันจะใช้จำนวนลูกเต๋าที่เรามีสะสมอยู่เนี่ย เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของ ตนเองนะครับ สกิลติดตัวนะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตี critical ทางกายภาพของตนเองนะครับ ต่อมาสกิลพิเศษนะครับสกิลพิเศษนั้นเป็นการเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพ และพลังป้องกันเวทมนต์ของเรานะครับอย่างมากแล้วก็ เพิ่มลูกเต๋าให้สามลูกนะครับแล้วก็ การที่เราสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอย่างร้ายแรงเนี่ยก็จะเพิ่มลูกเต๋าให้ให้เราครั้งละลูกเพิ่มได้สูงสุดแปดอันนะครับ
道を開けな。火がついた。どうしたどうした。それ。どうしたどうした。スリルをくれてやる。ピースワッシング。